คิดถึงพี่หน่อยนะกลอยใจพี่ห่างกัน อย่างนี้น้องคิดถึงพี่ บ้างไหม อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมสัจจา สัญญาที่ให้ ว่าตัวห่างไกลหัวใจชิดกัน คิดถึงพี่ก่อนน้องนอนก็ได้เมื่อยามหลับไหลน้องเจ้าจะได้นอนฝัน ข้างขึ้นเมื่อใดแก้วใจโปรดมองแสงของนวลจันทร์ เราสบตากันในแสงเรือเรือง คืนไหนข้างแรมฟ้าแซมดารา น้องจงมองหาดาวประจำเมือง ทุกคืนเราจ้องดูเดือนดาวทุกคราวเราฝันเห็นกันหนึ่งเนืองถึงสุดมุมเมืองไม่ไกล
ถ้าคุณอยากร้องเพลงเป็นอยากร้องเพลงดีที่นี่ตอบโจทย์ครับผม สิ่งที่ผมได้มาทั้งหมดทั้งมวลสิ่งที่ผมได้ทำตามความฝันก็เพราะได้เทคนิคดีๆจากบ้านเพลงร้องเพลงดี .com สวัสดีครับแฟ้มอนภพศิลปชัยครับอายุ34ปี ผมมีโอกาสได้ลงคอร์สเรียนร้องเพลงกับครูจ๊ะเอ๋ที่บ้านเพลงร้องเพลงดี .com ครับผมซึ่งต้องบอกก่อนว่าก่อนอื่นผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับการร้องเพลงมาก่อนเลยครับ เวลาร้องเพลงก็จะร้องแบบร้องเล่นๆนะครับร้องเล่นๆออกไปคือไม่ได้ร้องเพลงเป็นอะไรทีนี้ผมก็อยากจะร้องเพลงเป็นเหมือนคนอื่นเขาอยากจะมีความสามารถความรู้ในการร้องเพลงผมก็เลยลองมองหาครับว่าที่ไหนมีการลงทะเบียนเรียนร้องเพลงบ้างแล้วผมก็ได้ไปดูที่ YouTube ผมก็เจอคุณครูของเรา ครูจ๊ะเอ๋ท่านกำลังทำคอนเทนต์ในการสอนเรียนร้องเพลงก็คือคอนเทนต์ของท่านท่านก็จะ สร้างคอนเทนต์ที่สวนสาธารณะใต้ต้นไม้บ้าง ข้างๆบึงบ้างสระน้ำซึ่งก็เป็นธรรมชาตินะครับ จะมีคอนเทนต์สอนบทที่ 1 บทที่ 2 บทที่ 3 บทที่ 4 บทที่ 5 ไปเรื่อยๆเลยครับ จนถึงบทที่ประมาณเป็น 20 เลย เป็น 10-20 บทนะครับ พูดง่ายๆที่ท่านสอนไว้ใน YouTube ผมก็เข้าไปรับความรู้จากการเรียนใน YouTube จริงๆเหมือนเป็นการไปลักเรียนเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่ามาเรียนใน YouTube กับครูเนี่ย สิ่งที่ได้คือได้หลายอย่างมาก เหมือนครูไม่กักเลยนะครับ ผมก็คิดว่าขนาดเรียนใน YouTube ยังได้ขนาดนี้ แล้วถ้าไปเรียนตัวต่อตัวจะได้อะไรมากขนาดไหน ผมก็เลยติดต่อครู บอกว่าครูครับผมอยากมาลงเรียนร้องเพลงกับครู ก็ตัดสินใจลงเรียนร้องเพลงกันลงคอร์สเรียบร้อย ก็เริ่มเรียนครูก็จะสอนพื้นฐานเลย ผมก็บอกครูอยู่แล้วว่าผมไม่ได้มีความรู้อะไรมาก่อนนะครับ ครูก็จะให้เวิร์กช็อปว่าไหนชอบเพลงแนวไหน แล้วลองร้องให้ครูฟังสักเพลงซิ ครูก็เวิร์กช็อปให้เราฟรี ได้รับความรู้เลยครับ สิ่งที่ครูสอนก็คือตั้งแต่การหายใจถูกวิธี การแบ่งลมถูกวิธี พยัญชนะ การออกเสียง แล้วก็การปิดคำ รายละเอียดทุกอย่างที่ผมได้ มันตอบโจทย์กับผมมากที่ผมอยากเจอครูสักคน เจอสถาบันเรียนร้องเพลงสักที่ที่เราจะฝากตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหา เพราะว่าผมเองลึกๆผมก็ไม่อยากจะทิ้งความฝันที่อยากจะเป็นศิลปิน หรือไม่งั้นก็อยากจะทำในสิ่งที่เรารักได้อย่างดีอย่างโปร แล้วทีนี้ผมก็ได้เก็บเกี่ยวความรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ครูสอนในแต่ละครั้งในห้องเรียนนะครับ เอาไปทำความเข้าใจ แล้วก็ฝึกฝนทักษะ แล้วก็เอามาทำการบ้านนะครับ คือครูก็จะบอกว่าแฟ้มต้องเอาไปทำการบ้านตรงนี้ตรงนั้นเนี่ยครูก็จะแนะนำทุกอย่างเลยนะครับ แม้แต่แบบก่อนที่จะไปทำการบ้านก็ยังสอนอีกว่าการบ้านจะต้องมีตรงนี้ตรงนั้นอะไรเงี้ย ผลลัพธ์จากการทำการบ้านเนี่ย เรารู้สึกเลยว่าเราเดินเข้ามาวันแรก เราร้องเพลงคือไม่ได้ คือร้องได้อย่างที่บอกว่าร้องเล่นๆร้องเปล่าๆไปอะครับ แต่ว่าเวลาเรามาเรียนปุ๊บ เราร้องเพลงนิ่งขึ้น เราออกเสียงอย่างชัดเจน เรารู้การออกเสียงโดยใช้พยัญชนะควบกล้ำที่ถูกวิธี การปิดคำที่ถูกวิธี การร้องเพลงออกมาจากช่องท้องที่ถูกวิธีรายละเอียดมันจะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ซึ่งผมได้มาแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่ร้องเพลงดีขึ้นนะขนาดตัวเรายังรู้สึกเราเองนะครับผมแล้วเราก็ได้รับการชื่นชมจากเพื่อนๆจากคนที่รู้จักรอบข้างเราอย่างผมเนี่ยเป็นวัยของคนทำงานแล้วผมก็จะมีงานเลี้ยงบริษัทที่ผมไปเขาบอกว่าเฮ้ยแฟ้มร้องเพลงดีขึ้นนะสิ่งสำคัญเราก็เลยมองว่าเฮ้ยโอเคคือแบบถ้าเราไม่ได้ไปเรียนรู้เราก็จะร้องเพลงไม่เป็นแต่วันนี้เราได้เข้ามาเรียนในบ้านเพลงครูจ๊ะเอ๋ร้องเพลงดี.com เราได้อะไรมาเยอะมากเอาความรู้ตรงนี้แหละครับไป ตามหาความฝัน เหมือนกับเราพร้อมแล้ว เราพร้อมในระดับหนึ่งแล้ว ผมก็ไปประกวดเริ่มต้นก็คืองานวัด งานเทศบาล เพราะว่าจะมีการจัดประกวดร้องเพลงตามประเพณีต่างๆ หรืออะไรพวกนี้ครับ ผมก็ลองเอาวิชาที่ได้จากครูจากการสอนที่บ้านเพลงครูจ๊ะเอ๋ร้องเพลงดี .com ไป ผมก็ได้รางวัลที่2บ้าง รางวัลที่3บ้าง รางวัลชมเชยบ้างไม่ขาดนะครับ รางวัลที่1คือได้หมดทุกรางวัล แล้วก็เข้าสู่ประกวดร้องเพลงรายการดัง 3 รายการที่ผมไปมา ก็คือ 1 รายการของ Workpoint ไมค์หมดหนี้นักร้องนำโชค 2 ช่องวันดวลเพลงชิงทุน และ 3 ช่อง 7 รายการร้องต้องรอด ก็ทุกอย่างที่ผมได้เข้าไป ผมไม่ได้มีคนรู้จัก ผมส่งคลิป เอาความรู้ที่เก็บเกี่ยวจากครู แล้วก็ทักษะประสบการณ์ที่สั่งสมที่ครูสอนมาทำคลิปส่งให้รายการ ผมก็ส่งนะครับ ส่งไปเรื่อยๆเลย เขาก็ยังไม่ได้ไม่เรียก จนเราก็ฝึกฝน เราก็ส่งไปอีก จนเขาเรียกมา เราก็ไป แล้วไปรายการ ถ้ามีผู้แข่งขันร่วม มันก็เป็นธรรมดานะครับ ที่มันจะมีอาจจะแพ้บ้าง อาจจะชนะบ้าง แต่ชนะเนี่ยชนะอยู่แล้ว อย่างรายการร้องต้องรอดก็ชนะ ถ้ามีคู่แข่งหรือมีอะไรก็ชนะ แล้วสิ่งสำคัญก็คือถ้าไม่ได้เรียนร้องเพลงมาตรงเนี้ย เราจะไม่มีวันที่มายืนแบบสง่าบนเวทีรายการดังขนาดนี้ได้นะ ผมถือว่าผมประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าธรรมดาเมื่อก่อนเนี่ย ก่อนที่มีช่วงโควิดอะ ตอนที่ผมยังไม่เรียนด้วยซ้ำไป ผมก็จะไปรอคิวต่อแถวออดิชั่น ไม่เคยผ่านครับ ผมก็มองว่าตัวเองเนี่ยน้ำเสียงก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ เส้นเสียงเราก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ หมายถึงเสียงอะ ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ แต่ทำไมเราถึงไม่ได้ผ่านเข้ารอบไปเข้ารายการอะไรอย่างเงี้ย คือสรุปว่าเหมือนกับแบบเราร้องเพลงไม่เป็นครับ แต่ถ้าเราร้องเพลงเป็น เรามีวิชา เรามีความรู้ทักษะในการร้องเพลงบ้าง มีเทคนิคในการร้องเพลงบ้าง เราจะไปได้ ซึ่งผลลัพธ์ตรงนี้มันเป็นการตอกย้ำจากคณะกรรมการที่ commentator ในรายการ เขาจะบอกว่าร้องดีนะ คือแทบจะไม่มีที่ติ อันนี้ก็เหมือนชมตัวเองเกินไป มีลูกเอื้อน มีลูกคอ มีการจังหวะที่ถูกต้อง ซึ่งพวกนี้เราได้มาจากบ้านเพลงร้องเพลงดี .com หมดเลย ก็คือเรารู้แล้วว่าผลลัพธ์ที่ได้มาเนี่ยคือจากการที่เราลงคอร์สลงเรียน จึงร้องเพลงเป็น จึงมีความสามารถที่คุณครูเคี่ยวเข็น แล้วก็ให้ทำการบ้าน แล้วก็ให้ฝึกฝน ตรงนี้ก็เป็นผลลัพธ์ที่แท้จริงเลย ที่ผมประสบกับตัวเอง ผมเรียนร้องเพลงที่บ้านเพลงครูจ๊ะเอ๋ร้องเพลงดี .com เนี่ย ถือว่าผมประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง แล้วหลังจากเนี้ยถ้าผมมีโอกาสผมก็ตั้งใจว่าผมจะไปลงคอร์สอีก เพราะว่าในส่วนตัวสำหรับผมผมคิดว่าการร้องเพลงน่าจะเป็นอะไรที่ไม่สิ้นสุด ถ้าเราได้เรียนได้พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ โดยที่มีผู้รู้คนแนะนำ ที่เป็นครูของเรา เราก็จะได้ มีคนที่คอยบอกคอยสอน คอยดู ในเรื่องรายละเอียดการร้องเพลง ยังไงผมก็ขอฝากนะครับ ฝากบ้านเพลงครูจ๊ะเอ๋ร้องเพลงดี .com ไว้ด้วยนะครับ ถ้ามีโอกาสก็มาลงทะเบียน มาลงคอร์สเรียน ถ้าคุณอยากร้องเพลงเป็น อยากร้องเพลงดี ที่นี่ตอบโจทย์ครับผม สิ่งที่ผมได้มาทั้งหมดทั้งมวล สิ่งที่ผมได้ทำตามความฝัน ก็เพราะ ได้เทคนิคดีๆ จากบ้านเพลงร้องเพลงดี .com แล้วผมก็ไม่เคยเรียนร้องเพลงที่ไหนมาก่อน แล้วก็ ไม่ได้ไปเรียนร้องเพลงกับที่ไหนเลย คือหลักๆก็จะร้องเพลงที่บ้านเพลงครูจ๊ะเอ๋ แล้วก็มีครูเป็นครูจ๊ะเอ๋ร้องเพลงดี .com ช่วยสั่งสอนฝึกฝนบอกทักษะ คือผมก็จะได้ตรงนี้เลย แล้วก็มีเก็บเกี่ยวความรู้จากประสบการณ์ตรงอะไรเงี้ยครับ ก็มาคุยกับครูกันใช่ไงก็มีโอกาสมาเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องมาเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่บ้านเพลงนี้กันได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมสวัสดีครับ
ใบหน้างามงามไม่น่าใจดำเลยแก้วตาดำเหมือนน้ำยอมผ้า ไม่เวทนาบ้างเลยจอมขวัญเคยเขียนจอมอ ส่งไปขอรักอยู่ทุกวันกลับไม่รักคนบ้านเดียวกันไปผูกสัมพันธ์หนุ่มกรุงชื่นใจ ใบหน้างามงามไม่น่าใจดำเลยแก้วตาใบหน้าสวยล้ำค่า แต่ใจกับหน้าผิดกันไกล ใจดำดำดำปล่อยผมช้ำคุณชื่นหัวใจ ไม่ยอมรักแล้วยังหลอกใช้ผมทำเท่าไรไม่เคยปราณี ทะเลทรายแห้งแล้งยังหาน้ำได้แต่ผมหาน้ำใจ คนสวยสักหยดไม่มี มีแต่น้ำคำเหยียบและย่ำผมจนสิ้นดี ผมสุดช้ำน้ำตาไหลปรี ทำดีไม่เคยเห็น ใจ